มีเจ้าของแล้ว
เออ
ฝากผู้หญิงด้วย
เออ
ผู้ชายบนโลกเยอะแยะไปไปหาเอาเองเถอะอย่าไปแย่งของคนอื่นมันไม่ดี
เวลาชวนไปกินข้าวไม่อยากนั่งโต๊ะกับเรา
ขอเชิญเข้าโรงภาพยนตร์ซ้ายมือเป็น box set อาม่า
นั่นบอกว่าเวลานอนด้วยกันแล้วไป เอาผ้าห่มแยกทำไมไม่ลง story ไม่เคยลงรูปเราเลย แม่หนูอยากอัปเดตเรื่องความรักตอนนี้แม่เป็นไงบ้างเหมือนแบบว่ากำลังฟินกับความรักเลย
ค่ะ happy ดีมีความสุขไม่ได้เป็นอย่างที่ชาวเน็ตเอาไป cap เอาไปอะไรกันนะทีวีพูล
เออ
ไปพาดหัวอะไรเห็นอยู่นะ
แม่อยากให้พูดหน่อยเพราะว่าเราออกมาไลฟ์สดบอกว่าทนไม่ไหวแล้ว
ไอทนไม่ไหวก็คือ มันคือหัวข้อไลน์และมันมีเรื่องแบบเราอยากแซวแฟนเราแล้ว
เวลาชวนไปกินข้าวไม่อยากนั่งโต๊ะกับเรา
ขอเชิญเข้าโรงภาพยนตร์นะครับไม่งั้นหนังจะฉายแล้ว
ก็ เข้าใจเพราะว่าไอ้ที่เรานั่งอ่ะมันจะต้องขยับตัวเข้าไป และเหมือนแฟนอ่ะเขาอยากนั่งตรงข้ามกับเราข้างนอก
เราเรียนช่างมาชมภาพยนตร์นะครับไม่ได้มาเมากัน
เราก็แบบไว้ตายแล้ว
เมากันก็กลับไปเมาที่บ้าน
เราก็เลยแบบเอามาแซวในไลฟ์เพื่อให้ดูเหมือนว่า
หนังจะฉายแล้วได้โปรดเข้าโรงภาพยนตร์
เรามีเรื่องทะเลาะกัน
แล้วจะบอกว่าหนังไม่สนุกไม่ได้นะครับก็ต้องดูตั้งแต่ต้น
แล้วก็ กลายเป็นว่า คนก็เลยแบบเชื่อจริงๆว่า
ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
อยากได้ภาพ ฝ่ายชายเขาไม่ได้เต็มใจนู่นนี่นั่นอะไรแต่ว่าเราอยู่ด้วยกันเรารู้
ซ้ายมือเป็น box set อาม่าเบเกอ
นั่นบอกว่าเวลานอนด้วยกันแล้วไปเอาผ้าห่มแยกทำไมไม่
คืนเดียวคืนนั้นเพราะ
รี่อร่อย
อ๋อ
ว่านางเล่นเกม
ถ้าใครไม่เคย
แล้วด้วยความหวังดีคือนางเห็นเราทำงานดึก
ทานเบเกอรี่ร้านนี้ ร้องไห้เสียใจเพราะมันอร่อยจริงๆ
เราเข้าไปเราก็รอไม่ได้ก็บอกอ่ะงั้นที่รักเล่นเกมเสร็จแล้วก็เข้ามานอนแล้วกันแล้วหนูก็นอนก่อนแล้วเวลาหนูนอนหนูชอบแบบห่มแบบห่มผ้าหนูจะม้วนตัวแล้วนางก็บอกเหมือนนอนนะคือเอาผ้ามาคลุมตัวเพราะแอร์ในห้องมันหนาว
อ่าฮะ
นางก็ไม่กล้าดึงผ้าห่มเราเพราะนางกลัวเราตื่นนางก็เลยเอาผ้าอีกผืนหนึ่งซึ่งมันมีอยู่โซฟาข้างนอกไปนอนเราก็เลยเอามาแซวว่าทำไมไม่ห่มผ้าผืนเดียวกันซึ่งจริงๆทุกวันก็ห่มผืนเดียวกันนั่นแหละ
ขอพูดอีก ครั้งหนึ่ง
เห็นบอกว่าผ้าห่มตัวนั้นน่ะเหม็นมาก
หนังจะฉายแล้ว
มันเกี่ยวเพราะ ว่ามันเป็นผ้าที่ทุกคนใช้กันหมดข้างนอกมันไม่ใช่แล้วก็มันแบบ
ใครยืนอยู่ตรงนี้ไม่ไปเข้าโรงหนังจะโดนประจานให้อับอาย
ไว้ตายแล้ว
ไปดูภาพยนตร์
แล้วแฟนไม่เคยขึ้นเครื่องบินแล้วก็ปกติเขาก็นั่งเวลาเขาเข้ากรุงเทพเขาก็นั่งรถทัวร์มาแต่ว่าเราว่า มาอยู่กับเราเดี๋ยวมันอาจจะต้องมีเรื่องแบบว่าให้เดินทางโดยการนั่งเครื่องบินไง
ไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้ แพรรี่
ก็
หยุด
แบบ <laughs> ก็เลยแบบเราก็เลยจำเป็นว่าต้องฝึกนั่งถึงแบบแล้วเขาเป็นคนขี้เมารถขี้เมาเรือ
เอาไม่เมาเครื่องบิน
ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกคือปวดหูเลยเพราะเขาไม่เคยแบบขึ้น
แม่คำถามสุดท้ายแล้วคำถามสุดท้าย
ค่ะค่ะค่ะ
ลง story ไม่เคยลงรูปเราเลยแล้วอยากฝากถึงเขายังไงบ้างจะได้ผ่านเขาเลย
ไม่ก็รักแหละแต่ว่า <laughs> feel แฟนมันก็แอบมีอารมณ์น้อยใจแต่เขาก็ให้คำตอบดีเขาบอกว่า story มันอยู่แค่24ชั่วโมงนะแต่ก็ลงโพสให้แล้วใน IG ไงมันอยู่ตลอดไป <laughs> ก็โอเคหายโกรธ
อืมหายโกรธแม่แม่รู้ไหมว่าชาวเน็ตน่ะชอบแม่มากเลยว่าได้พูดที่ดีมากอะไรมากอย่างเงี้ยแม่
ได้ ก็ support หนูได้ค่ะถ้าด่าหนูน้อยๆหน่อยอย่าสาบหนูเลยสงสารหนูเถอะ
เออ
แค่หนูรบกับแฟนหนูแต่ละวันหนูก็ปวดหัวพออยู่แล้ว
อืมสาวๆมาจีบไหมแม่
ก็อาจจะมีมั้งไม่รู้แต่ก็มั่นใจว่าเขาคงไม่ยุ่งหรอกมั้ง
เอ้ย
ถ้าคนไหนยุ่งก็บอกด้วยละกัน
จะไปตบเลยไหม
ไม่ต้อง
โอ้ยโอเค
ก็จะได้เปิดทางให้ไง
เออโอเคแม่
แต่ว่าอย่ายุ่งเลยเขามีเจ้าของแล้ว
เออ
ฝากผู้หญิงด้วย
เออ
ผู้ชายบนโลกเยอะแยะไปไปหาเอาเองเถอะอย่าไปแย่งของคนอื่นมันไม่ดี